อ้ายตอนนี้เราอยู่ฝรั่งเศสหนาวมาก ตอนนี้บอกเลยว่าปารีสหนาวมากโตเกียวมิวสิกถึงเมืองปารีสเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกพวกเรานะครับ ผมยกทัพมาถึงปารีสเลยนะฮะ ไปกันเลย
เอารถแดงเสื้อแดง รถแดงเสื้อแดง
เอาไปได้ป่ะนี่
เปิดไม่ได้
เอามาสิ
ฮะ
เป็นตาแซ่บมาก
หืม
Orange
ผสมไหมบอกให้พ่อม
ส้มสเปนบอก
แมน
ส้มประเทศนอก
นี่กิน
พี่บ่าวกินอะไรอ่ะ พี่บ่าวกินเป็ดเหรอ
บอสพามากินอาหารเวียดนาม
เมนูเป็ด
บอสพามากินอาหาร
หมูกรอบ
นานาชาติ
อันนี้เอาอยู่ใส่นี่
อืม
ตอนคิวห้องนาที หมูกรอบขนาดพี่น้องเบิ้งพยาบาลดู
ต้องเอาจานมา
สามร้อยถือเรีย
<laughs> พี่บ่าว อันที่นานาชาติเหรอครับนี่
จ้าจ้านานาชาติเลยจ้ะ
ประเทศไหนบ้างครับนี่
นานาชาติเลยจ้ะ
วันนี้พา กันมากินอาหารนานาชาตินะครับผมของ ที่เวียดนามนะครับอุ้ย
อันนี้ไม่ได้แซ่บแค่ บอลเราเป็นแต่แซ่บทุกอย่างเลย
อันนี้แหนมเนืองเหรอ
กินแห้ง เอามาใส่นั่น
นี่อะไรสิ
เอามาใส่ อาหารเยอะมากนะพี่
เฮ็ดไหนได้กินเบิร์ดวันนี้
อาหารเยอะมาก
ทำไงจะกินครบทุกอย่าง อันนี้
อ๋อ
เฝอก๋วยเตี๋ยวหลอด
น่ากินหลายแห้งโอ้ โหรอนี่ไหม
ตรงนั้นก็มีนะอะไรไม่รู้เรียงอยู่นั่น
สลับกัน
เขายังเดินไปสุดเลย
อะไรวะ
อันนี้เป็นหมูหรือเปล่า
ร้านนี้น่าหรอ
แมน
ก็ไม่เอาเมียน
ลองเบิ้ง มันเป็นรสชาติยังไง
ไม่กินอะไรให้ไม่ไปกี่เอ้ย เร็วเร็วเร็วดูไหม Sorry
ใช่ใช่ ปูด
อันนี้ประมาณว่าของหวานไหม
อันนี้น่าจะของหวานบ่
ของหวาน ที่อะไรอย่างเงี้ย แมงป้า หมูยอ
หมูยอบน
หมูยอเมืองอุบล หนังเยอะมาก คิดถึงหมูยอเจ๊ฝ้ายเลยอ่ะ
ซูชิไหม
อันตี
<laughs>
บ่ได้เดียว
อย่าไปลายไปกินมันจะกินได้บ่ครบทุกอย่างนี่
เขาย้ำกับพี่นาที
ยำอันนี้ยำเส้น นู่นอีกแถวหนึ่งไง
แล้วกันมันซ้ำกันอยู่
เหรอ
ซ้ำสองฝั่ง
นี่ซูชิ จะกินอยู่นะ
เขาเปิดไหนปะ
ถ้ามีแซลมอนนี่น่าจะเลิศอยู่ อ๋อ ไม่อีกรอบยัง
อยากอันนี้ จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา
อาหารแบบนานาชาติแต่ไม่รู้ว่าประเทศไหนบ้าง
อันนี้วัดป่านานาชาติ
วัดป่ามาก
วัดป่านานาชาติ
พะโล้หมูด้วยนะ
ฮัลโหลเหรอ
ใช่
เฮ้ยใจตรงกันปะเนี่ย
มีน้ำจิ้มด้วย
อันนี้ลงมาใหม่แล้วรีบไปเอา
ตรงไหนค้นหาไม่เจอเลยนี่
มา ตรงไปครับตรงไป ตรงไป ตรงที่พี่ผู้หญิงผมยาวยืนอยู่นั่น ข้างหอยนี่
สาว
อ๋อนี่บอก
โอ้ยเบิร์ดอะ
หมดแล้ว
แต่ไม่เติมตลอดอยู่
ใส่
ตรงพี่เขาอยู่
อ๋อเหรอ
ข้างหลังนะฮะข้างหลัง
อุชิชุชิอุฮะ อิกุ
หมดอีกแล้ว
โอ้ยเรื่องนี้
แต่มีกุ้งนะมีกุ้งถังเลยนะ
เนี่ยเขากำลังหั่นอยู่ใช่ไหม
ก็หั่นเป็ด
วันกูไม่อะไร โง่อย่าง
อะไร
ตำหุงเวียนห้าม
จริงเหรอ
อันนี้สุขปูนแม่น้ำ
แค่หมูกับมาอยู่เด้อ
อีไม่ได้อะไรแค่หมดเทีย
อุ้ย เออ
ช่วงว่างช่วงไหนไปเที่ยวแหละ
เอามาอยู่นะ
ช่วงไหนไปเที่ยวให้ทำคลิป
ได้ครับ
อ่า หมูฉ่ำๆจ้า ปาดอีกแล้วบกู นี่จ้า
กินกับซีฟู้ดไหมเนาะ